IC Card คืออะไร ใช้งานยังไง ไปดูกัน IC Card คือบัตรเติมเงินสำหรับการเดินทางและการใช้จ่ายในญี่ปุ่น พูดง่ายๆ คือเป็นบัตรสารพัดประโยชน์ที่ทำให้ทริปของคุณง่ายขึ้นเยอะเลย ใช้งานง่ายมากๆ แค่เติมเงินใส่บัตรที่ตู้ตามสถานีต่างๆ จากนั้นก็แตะบัตรที่เครื่องอ่านตอนเข้าและบอกสถานี ระบบจะหักค่าโดยสารให้เอง ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถวซื้อตั๋ว ที่สำคัญคือยังใช้ซื้อของในร้านสะดวกซื้อ หรือตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติได้ด้วยนะ สะดวกกว่าพกเงินสดเยอะเลย IC Card มีหลายแบบตามแต่ละภูมิภาค เช่น ซุยกะ พาสโม หรืออีโคกะ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ข้ามโซนกันได้เกือบทุกที่ทั่วญี่ปุ่น แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาญี่ปุ่นโดยเฉพาะ ขอแนะนำนี่เลย Welcome Suica เป็นบัตร IC Card ที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะ บัตรนี้ใช้งานได้เหมือน IC Card ทั่วไปเลย ทั้งแตะขึ้นรถไฟ รถบัส หรือแม้แต่รถรางได้สบายๆ พิเศษคือไม่ต้องวางเงินมัดจำบัตร ห้าร้อย เยน และที่สำคัญ Welcome Suica มีขายเฉพาะในโตเกียวเท่านั้นนะ สามารถเติมเงินได้ที่สถานีรถไฟ หรือตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสัญลักษณ์ IC Card เลย แถมมีลวดลายสวยงามให้เก็บเป็นที่ระลึก สะดวกใช้งานง่าย และน่ารักอีกด้วย บัตร IC Card ทั่วไปมีอายุการใช้งาน สิบ ปี นับจากวันที่ใช้งานครั้งสุดท้ายสำหรับ Welcome Suica มีอายุการใช้งานแค่ ยี่สิบแปด วัน นับจากวันที่ซื้อ และเงินที่เหลือในบัตรไม่สามารถขอคืนได้ ดังนั้นควรใช้เงินในบัตรให้หมดก่อนกลับ และ IC Card ไม่สามารถใช้กับรถไฟชินคันเซ็นได้ ต้องซื้อตั๋วชินคันเซ็นแยกต่างหากเสมอ แค่มี IC Card ใบเดียว การเที่ยวญี่ปุ่นของคุณก็จะง่ายและสนุกกว่าเดิมเยอะเลย